Hello everybody. สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้เรียนวิชาภาษาอังกฤษกับครูโบนะคะ ใน Unit 4 Amazing Animals นะคะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปเรียนเรื่องสัตว์เนาะ เดี๋ยวเรามาทายกันดีกว่าว่าสัตว์เหล่านี้คือสัตว์อะไรนะคะ What animal is it? What animal is it? อันนี้คือสัตว์อะไรคะ Lion ถูกต้องค่ะ ต่อไป What animal is it? What animal is it? สัตว์ตัวนี้คืออะไรคะสัตว์ตัวนี้คือจระเข้ถูกไหมคะ จระเข้ในภาษาอังกฤษคือ crocodile crocodile นะคะ ก็คือจระเข้นั่นเองนะคะ ต่อไป What animal is it? What animal is it? อันนี้ง่ายมากเลยถูกต้องค่ะ เสือนะคะ เสือในภาษาอังกฤษก็คือ tiger tiger นะคะ เก่งมาก ต่อไป What animal is it? What animal is it? อันนี้ก็ง่ายใช่ไหมคะ รูปนี้ก็คือแรดนั่นเองนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ แรดในภาษาอังกฤษเขาพูดว่ายังไง เขาบอกว่าแรดในภาษาอังกฤษก็คือ rhino rhino นะคะ ต่อไป What animal is it? อันนี้ก็ง่ายใช่ไหมคะ แทบจะไม่ต้องเดาเลย ถูกไหมคะ อันนี้ก็คือยีราฟนั่นเองนะคะ ยีราฟในภาษาอังกฤษเขาออกเสียงว่า giraffe giraffe นะคะ ต่อไปเด็กๆดูรูปสัตว์เราเหล่านี้นะคะ Do you know this animal? Do you know this animal? รู้จักไหมคะ เดี๋ยวมาพูดกันเป็นภาษาไทยก่อนเนาะ อันนี้ก็คือวาฬสีน้ำเงินใช่ไหมคะ วาฬสีน้ำเงินนะคะ ต่อไปอันนี้นกอะไรเอ่ย เด็กๆรู้จักไหม นกอะไรคะ นกกระจอกเทศนั่นเองนะคะ ต่อไปเด็กๆเคยเห็นนกตัวนี้ไหม นกตัวนี้นะคะเขาเรียกว่านก hummingbird นะคะ hummingbird เนาะ ต่อไปอันนี้คืออะไร It look like tiger จะคล้ายๆ tiger จะคล้ายๆเสือ ก็คือชีต้านั่นเองใช่ไหมคะ เสือชีต้าเนี่ยลายมันจะไม่เหมือนกันกับเสือเนาะ มันจะเป็นจุดสีดำๆเต็มเลยเห็นไหมคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกัน เขาบอกว่า Animal World Records เนี่ยสัตว์เหล่านี้นะคะก็คือเป็นสัตว์ที่โลกนะคะได้บันทึกไว้นะคะ บันทึกไว้ว่าอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ก่อนที่เราจะดูนะคะว่าสัตว์ที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะ ว่าโลกเขาบันทึกไว้ว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำศัพท์ที่เราจะเรียนกันก่อนเนาะวันนี้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเรียนนะคะ
Student's Book, Unit 4, Lesson 1. Exercise 1. Listen, point, and repeat.
Cheetah, ostrich, blue whale, hummingbird, weigh, strong, heavy, light.
8 คำนี้นะคะเป็น 8 คำที่เกี่ยวข้องกับที่เราจะเรียนวันนี้นะคะคำแรกเนาะชีตานะคะชีตาก็คือเสือชีต้านั่นเองนะคะคำที่2 ostrich นะคะ ostrich นะคะก็คือ นกอะไรคะ นกกระจอกเทศนั่นเองนะคะคำที่3 blue whale blue whale ก็คือวาฬสีน้ำเงินเนาะคำที่4 hummingbird hummingbird ก็คือนก hummingbird นะคะ ก็คือเป็นนกที่ตัวเล็กเนาะ ต่อไปคำนี้ weigh weigh คำนี้ก็คือการชั่งใช่ไหมคะ ชั่งน้ำหนักนะคะ ต่อไป strong strong แปลว่า แข็งแรงนะคะ ต่อไป heavy heavy เด็กๆดูหน้าสิเป็นยังไง หนักใช่ไหมคะ heavy จะแปลว่าหนักนะคะ ต่อไปคำสุดท้าย light light เมื่อตรงข้ามกับหนักเนาะก็คือน่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ เบาถูกไหมคะ อันนี้ก็คือ light แปลว่าเบาเนาะเขาเอาขนนกมาเปรียบเทียบนะคะ ก็คือเบาบางเหมือนขนนกนั่นเองนะคะ มา ถึงทีที่เราจะดูแล้วนะคะก็คือ Animal World Records นะคะ ก็คือสัตว์ที่โลกบันทึกไว้นะคะว่าอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดู เขาบอกว่าประโยคแรกก็คือ the fastest animal the fastest animal เด็กๆรู้จักคำว่า fast ไหมคะ F A S T fast ปกติ fast เด็กๆเห็นจะไม่มี est ถูกไหมคะ fast จะแปลว่าเร็วใช่ไหมคะ อันนี้ the fastest ก็คือเร็วที่สุดนะคะ ก็คือเป็นการเปรียบเทียบเป็นขั้นกว่าอย่างนี้นะคะ ก็คือปกติถ้าคำว่าเร็วเฉยๆ fast ถูกไหมคะ ก็คือมีคำว่าเร็ว เร็วกว่า แล้วก็เร็วที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือขั้นสูงสุดเลยเนาะ The fastest animal is cheetah ถูกไหมคะ ก็คือชีต้าเนี่ยเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดนะคะ ต่อไป อันนี้ the biggest bird นะคะ the biggest bird เด็กๆเห็นคำว่า big ไหมคะ big แปลว่าอะไร big แปลว่าใหญ่ถูกไหมคะ อันนี้เพิ่มมา ก็คือ G E S T เนาะ biggest จะแปลว่าใหญ่ที่สุดนะคะ The biggest bird ก็คือนกใหญ่ที่สุด เป็นนกที่ตัวใหญ่ที่สุดนะคะ The biggest bird is ostrich นะคะ ก็คือ นกกระจอกเทศนะคะ เป็นนกที่ใหญ่ที่สุดนั่นเองนะคะ ต่อไป the biggest animal เมื่อกี้ big เรารู้ไปแล้วเนาะ ก็คือ big ใหญ่ถูกไหมคะ biggest ก็คือใหญ่ที่สุด The biggest animal is blue whale ถูกไหมคะ ก็คือวาฬสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ต่อไป The lightest bird นะคะ light เมื่อกี้ L I G H T นะคะ light แปลว่าอะไร เบาใช่ไหมคะ เบา lightest ก็แปลว่าเบาที่สุดนะคะ The lightest bird is hummingbird นะคะ ก็คือ hummingbird นะคะ เป็นนกที่เบาที่สุดนะคะ ทีนี้เรามาดูงานของเราดีกว่าค่ะ งานของเรานะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันค่ะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะ เขียนลงสมุดนะคะ งานก็คือเด็กๆเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนคำชี้แจง แล้วหลังจากนั้นเด็กๆก็ลอกโจทย์ลงไปนะคะ ทั้งหมด 5 ข้อแล้วก็เขียนตอบนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ เขาบอกว่ายังไง เขาบอก the lightest bird is light เมื่อกี้คืออะไร บางเบาใช่ไหม lightest ก็คือเบาที่สุด The lightest bird is นกที่เบาที่สุดคือ จุดๆๆนกอะไร เด็กๆก็ไปเขียนนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 the biggest bird is big แปลว่าใหญ่เนาะ biggest ใหญ่ที่สุดนะคะ The biggest bird is นกที่ใหญ่ที่สุดคือนกอะไร เด็กๆก็ตอบไปเลยนะคะ ข้อที่ 3 The fastest animal is the fastest animal is ตอบไปเลย dot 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 อะไรก็แล้วแต่ เด็กๆต้องฟังวิดีโอให้จบนะคะ เด็กๆถึงจะตอบได้เนาะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ The biggest animal is big มาอีกแล้วเนาะ big แปลว่าใหญ่นะคะ The biggest animal is สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดคือ dot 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 ต่อไป ข้อที่ 5 นะคะ The tallest animal is เด็กๆเห็นคำว่า tall ไหมคะ T A L L tall จะแปลว่า สูงนั่นเองนะคะ The tallest แปลว่าสูงที่สุดเนาะ The tallest animal is สัตว์ที่สูงที่สุดคือ dot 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 ครูได้พูดไปแล้วเนาะในวิดีโอนะคะ ถ้าใครตั้งใจฟังนะคะ ก็จะรู้นะคะว่ามันคือสัตว์อะไรนะคะสำหรับงานวันนี้นะคะมีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ หากนักเรียนคนใดนะคะ มีข้อสงสัยนะคะ เด็กๆสามารถทักมาสอบถามได้ที่ไลน์ส่วนตัวครูโบได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ see you again next time bye bye.